ตอนนี้เราอยู่ที่มิชิมะจังหวัดชิซุโอกะค่ะ พาทุกคนมาชมดอกนาโนะฮานะค่ะ ก็จะอยู่รวมกันแบบนี้สวยมากเลย นี่นะคะก็จะ ยาวไปเลยนะคะ ที่จริงเราจะมาชมซากุระแต่ว่าซากุระร่วงเกือบหมดแล้วจะเหลือใบเขียวๆแล้วค่ะตอนนี้ ก็เลยเปลี่ยนมาชม นาโนะฮานะแทนค่ะ มันอยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้แล้วก็สวยนะคะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว นะคะ มันก็จะเยอะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เดินยาวๆกันไปเลยนะคะ